สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเป็นเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์แบบพกพานะครับผม หรือว่า Pocket Scale เป็นยี่ห้อ Jet Dever รุ่น JKD นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับ สาม พิกัดนะครับผม ก็คือมี หนึ่งร้อย กรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ ห้าร้อย กรัมนะครับผม ตัวนี้จานชั่งสแตนเลสขนาด หกสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม สามารถชั่งได้ในหน่วยกรัม หน่วยออนซ์ แล้วก็หน่วยกะรัตนะครับผม หน้าจอแสดงผลเป็นตัวเลขสีดำ แอล อี ดี นะครับผม สูง สิบสี่ มิล ฟังก์ชันทั่วไปพื้นฐานนะครับผม สามารถแท zero ได้นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใช้แบตเตอรี่นะครับผม เป็นถ่าน สาม เอ สาม จำนวน สาม ก้อนนะครับผม เหมาะสำหรับการใช้งานอย่างเช่นชั่งสิ่งของเล็กๆนะครับผม อย่างเช่นทองพลอย เพชรต่างๆนะครับผม แล้วก็เหมาะกับการพกพา สะดวกในการพกพาการใช้งานด้วยนะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม ขอบคุณครับ